พรานเตยมีข่าวสิมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกลุ่มนะครับเพิ่นสิ meeting วันที่เก้านี่นะครับเนาะผู้ใดที่เบิ่งบ่ฮอดตอนนี้เด้อครับเด้อเพิ่นสิ meeting วันที่เก้านี่สำหรับผู้ใดที่อยากเบิ่งพรานเตยไลฟ์สด กะในในคลิปใน YouTube เฮานี่แหละครับผู้ใดอยากเบิ่งไลฟ์สดกะเตรียมตัวนะครับ อ่าคอมเมนต์ไว้ได้นะครับว่าอยากเบิ่งนะครับไลฟ์ให้เบิ่งแน่นะครับมีเซอร์ไพรส์นะครับช่อง YouTube ดังๆอยู่ประมาณสามช่องนี่แหละเขาเจ้าสิมานะครับ กะถ้าเบิ่งเอานะครับถ้าอยากเบิ่งกะติดตามเบิ่งครับผมเดี๋ยวพรานเตยสิไลฟ์ให้เบิ่งถ้าบ่มีหรือว่ายอดวิวมันบ่ เตืองบ่ไปไสมาไสกะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ <laughs> ก็แค่นั้นแหละครับอาจสิถ่ายแค่บรรยากาศคือจั่งพรานเตยพักจังซี่แหละครับฮะ กะสำหรับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับพรานเตยอีกเช่นเคยครับผมสำหรับมื้อนี้สิพามายามบ่วงหนูเด้อครับเด้อนะครับพรานเตยมาใส่บ่วงนอนคืนเปิดฤดูกาล มาเจิมบ่วงใหม่นำครับ เฮ็ดไว้ประมาณสองร้อยนะครับบ่วงชุดนี้ ฮะจั่งใดก็ไปเบิ่งกันเลยครับผมสำหรับหมายแรกของเรานะครับ นี่ครับตัดมาหมายแรกครับผมไปแบบเร็วๆจักหน่อยครับผมนี่ขาดครับผมหลังแรกแหกหมานครับผมขาดได้จั่งใดพรานเตยก็เงิดหลายนะครับ ก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดก็ย่างส่องๆหาๆเบิ่งเลาะนี่แหละครับก็ สาเหตุที่ได้ถ่ายแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อพรานเตยลืมกล้องนะครับอยากเอามาถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับอยากเอามาถ่ายอยากให้เฮ็ดให้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะแต่ว่าพรานเตยลืมครับผมขอโทษขออภัยหลายๆก็แล้วกันครับตัดไปแต้มที่สองเลยครับผมแต้มที่สองนี่ยางขาดครับพี่น้องมันกัดยางลักบ่วงมันเสียบบ่แน่นนะครับยามนี้ ครับเอียงลงไปมันก็เรียบร้อยครับ สำหรับหลังนี้นะ ขาดยางโอ้ยนะครับตัดมาหลังที่สามอีกพี่น้องครับขาดอีกหลังที่สามครับพี่น้องบ่ทันได้หนูพอโตแต่ขาดไปสามแล้วนะพี่น้องเงิดปะคือพรานเตยบ่คือหนูเป็นตาโตใหญ่ครับนี่พรานเตยออกมายามนะหกโมงประมาณหกโมงห้าสิบนี่ครับหลังแรกที่มันขาดเนาะจำยามมาฮอดหลังนี้ก็บ่ถึงสิบนาทีซ้ำครับขาดคือเงิดหลายวันดอก สำหรับมื้อนี้ก็เป็นอีหยังที่แบบเหมือนแต่งค่ายบ่ถึงนะพี่น้องครับนี่ทางขามจังซี่ก็เป็นตาถึงพานกลับไปกลับมาพี่น้องครับลูกมันก็หลายอยู่เด้ นะพรานเตยก็ปล่อยไปหลายตัวครับสำหรับไม้นี่ก็เดี๋ยวก็กลับมาซ้ำอีกครับพี่น้องเดี๋ยวถาเขาเหลืองๆนี่ครับเบิ่งห้อยมันขาดทีละเสียดายครับอ่ะถัดมาหม่องนี้ครับพี่น้องครับสำหรับหม่องนี้นะนี่ครับเป็นหม่องที่เขาเจ้าห้ามใส่เบ็ดแต่ว่าพรานเตยใส่บ่วงบ่เป็นหยังครับผมปักลงไปในหันแล้วครับนั่นเดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งครับผมเห็นห้อยหลักเสียบโยกๆออกมานะบ่ครับ นั่นห้อยบ่วงถอนครับผมนี่บ่วงหลังที่สองที่มันถอนนะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับขาดสามบ่ครับถอนไปสองแล้วพี่น้องยังบ่ทันได้หนูพอโตพรานเตยจนงึดอ่ะ พาด มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่คือสิแบบเขียนให้พรานเตยบ่บ่ได้ เอาแนวมาถอนมาแก้ให้เพิ่นบ่เฮ็ดจั่งใดบ่ได้เอายาเขียวมาให้เพิ่นบ่ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ครับบ่รู้แล้วครับถอนมาสองเลยพี่น้องถอนสองครับสำหรับมื้อนี้เนาะ กะตัดมาอีกนะครับย่างพรานเตยย่างเลาะหาเบิ่งนะครับย่างเลาะไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆครับผมช่วงนี้ก็บ่มีหยังนะครับ ไปย่างเลาะนี่แหละครับคอยยามไปเรื่อยๆนะครับส่วนสิได้คลิปมาให้เบิ่งแต่ละคลิปก็ถือว่ายากอยู่เดะครับแต่แต่ถ้าถ่ายแบบนี้บ่ยากครับผม ไปครับหลังนี้นี่นะครับแต้มแรกแหกหมานของเฮามาแล้วครับผมในที่สุดก็มาจนได้ครับพี่น้องโอ้ยผ่านเตยเนี่ยถ่ารอคอยมาบักอย่างคักตื่นเต้นย้านบ่ได้กินข้าวแลงบ่หยังดอกครับเพราะว่าข้าวกับแจ่วมานะครับคันบ่ได้หนูก็ได้กินข้าวกับแจ่วแหล้วพี่น้องครับว่าตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่นะครับดำขนดำปื้อๆเลยพี่น้อง ดำบักอย่างคักอะ แต้มถือว่าใหญ่ใช้ได้ครับผมหมานๆครับ นี่ตัดมาหม้องนี้ครับพี่น้องนี่หม้องนี้พรานเตยสันนิษฐานไว้นะครับหมาแท้ๆครับผมเพราะว่าลวดมันจังนะครับลวดมันตึงเลยแหม คือจั่งฮอยอิหยังดึงเอาไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวตอนเช้ามีหยังมีเฉลยครับผมมีเฉลยจะติดตามไปเลยครับผมนี่ครับสำหรับแต้มนี้ กะมันก็เป็นตาได้อยู่เด้อพี่น้องสำหรับคู่นี้นะครับแต่ว่าปลาเขามันยังหลายครับผมส่วนมากมันบ่มาแล่นนำคลองสิครับมันบ่คือยามหนูถ่อนหนูรวมเข้าหากันเนาะ นั่นแหละครับเอาครับค่อยเป็นค่อยไปครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตัดไปแต้มที่สามเออแม่นเอ่อแต้มที่สองโอ้ยเนาะปฏิภาคผิดกับภาคผิดพี่น้องสำหรับแต้มนี้ก็ลูกแย่ครับผมมัน เรียบร้อยคาบ่วงนะพรานเตยก็เลยอ่ะได้ปิ้งแล้วพี่น้องได้ปิ้งแล้วครับ นะครับแต้มนี้ก็ถือว่าโอเคผ่านอยู่ครับมาไปค่อยเป็นค่อยไปแล้วครับค่อยยามไปเลยพรานเตยก็ไปจังซี่แหละครับบางหม่องท้ายบางหม่องก็ได้ตัดออกยามมันยาวโพดเอาจักสิบกว่านาทีก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะพอได้ อ่า ยามเล่นยามม่วนยามหัวไปนำกันพอได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งพรานเตยน่ะอยากเฮ็ดเอาบรรยากาศงามๆให้เบิ่งอยู่นะครับสำหรับการมาหาอยู่หากินของเฮานะครับ ตัดมาหลังนี้ครับพี่น้องครับ ตัดมาหลังนี้ก็ขาดอีกแล้วครับเบิ่งในห้อยอุ้มลุ่มอยู่พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ครับเบิ่ง นี่เบิ่งสวนลวดมันโผล่มาพะพี่น้องพรานเตยยืดคักยืดแน่น่ะมื้อนั้นอู้ขาดไปห้าหลังพี่น้องคิดเบิ่ง นะครับนี่ครับป่าผืออ้อเหยาะน่ะมันอยู่ในห้องเหมืองครับพี่น้องครับนี่ ถ้าเว้าเล่นเว้าหัวหมานพรานเตยก็ฮ้องเอิ้นห้องเหนียงนั่นแหละพี่น้องครับห้องเหนียงเอิ้นเว้าเล่นซื่อๆนะครับเขาเจ้าพาเอิ้นเว้าเล่นเว้าหัวกันไปซั่นล่ะครับ ห้องเหมืองนะครับภาษากลางภาษาชาวบ้านเฮาที่เขาที่เขาเอิ้นกันนะครับเนาะ ก็ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพรานเตยก็บ่รู้สิจั่งใดก็นี่แหละครับตัวเดียวโคโลคือเก่านะครับบ่แม่นตัวว่างหันก็ได้อีกตัวหนึ่งเนาะลืมไปโอ้ยเนาะพากไปพากมาก็ได้ <laughs> อ่ะขาดครับผมหลังนี้ก็ขาดคือเก่าแล้วพี่น้องเนาะค่อยเป็นค่อยไปครับผมค่อยตะค่อยปักเอาหลังไม้ปักไว้นะครับพอได้ลุ้นนะครับ ซื้อนี้ก็ได้บางเทื่อมันแล่นกลับมาถืออีกเนาะสิได้ พอได้ตื่มกันนะพี่น้องครับพรานเตยก็บ่รู้ดอก อ่ะ ถัดมาหม้องนี้พี่น้องสงสัย หาอีพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยากกินปิ้งหนูนำพรานเตยนะจัดแต่หนูพองามมาให้พอได้ปิ้งนี่แหละพี่น้องครับอ่ะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเด้พี่น้องหนูท้องขาวตัวนี้โอ้ย คันว่ามันหนูพุกก็รุ่น จักประมาณสองเดือนนี่แหละครับหนูตัวนี้อะถือว่าใหญ่อยู่เดะแต่แต่ต้องเป็นหนูธรรมชาติเด้อหนูเลี้ยงบ่ใหญ่ปานนี้ครับผม เออแม่นหนูตรงหนูเลี้ยงมันสิบ่มันสิตัวใหญ่กว่านี้นะครับหนูธรรมชาติมันสิบ่ใหญ่ปานนี้นะครับ อันนี้หนูขาวก็สิรุ่นปู่แล้วครับตัวใหญ่เติบครับผมใหญ่แรงนะครับหนูขาวใหญ่คือสิใหญ่สุดๆแล้วล่ะพี่น้องครับนี่สำหรับตัวนี้นะครับ โอ้ถือว่าโอเคครับผมได้ปิ้งแล้วได้ปิ้งแล้วนี่ฮะเอาตัวใหม่มาให้เบิ่งเลยนี่พรานเตยย่างไปจนฮอดจักทุ่มบ่เบิ่งหันเบิ่งบ่ทันครับพี่น้องเอาตามมันตั่วนะครับผู้ใดเบิ่งทันก็ได้มันก่อไปเร็วเนาะพรานเตยก็ย่างยามบ่วงไปเรื่อยนะครับคอยยามนี่ก็สิกลับทับแล้วครับอ๋อบ่แม่นหยังบ่หันย่างได้หมื่นเก้าเอามาโชว์ซื่อๆนะครับ
ไปเจ้าของย่างไปไกลแฮงอันหลังนี่นี่นี่หลังนี่พี่น้อง สงสัยติดแล้วหลุดครับนี่ซื้อนี่พรานเต้ย ว่ามันจำบ่ผิดแล้วพี่น้องก่อนสิเห็นนี่ครับติดห้อยมันเกี่ยวเข้าไปห้อยมันโดดยำห้อยหญ้ามุนๆใช่ไหมแต่ว่าบ่มีหนูครับผมสงสัยมันจะหลุดครับน่าจะรุ่นเท่าๆนี่แหละเพราะว่าลักบ่วงมันบ่โยกบ่หยังนะครับ ก็ ไปเรื่อยๆคอยแต่งคอยหยังจังซี่แหละของพรานเต้ยไปเรื่อยคอยพอเห็นหม้องใดเป็นตาคือกระจกโทรศัพท์มาถ่ายนี่เขาทับแล้วครับผมได้หนูมาปิ้งสองครับกับบักใหญ่ตัวนึงคือดำคือลือนะหั่นล่ะตัวใหญ่เด้อพี่น้องตัวนี้ครับหนูตัวนี้ ห้อยประมาณเจ็ดขีดพู้นแหละครับตัวใหญ่เติบอยู่ครับ กะ ว่าสิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับผมว่าสิย่างหนูสำหรับ บรรยากาศการย่างหนูพรานเต้ยก็บ่ได้ถ่ายครับพี่น้องมันมือมันเลอะมันนั่นมันนี่เนาะก็มาจับโทรศัพท์มันก็สิเลอะที่นั่นที่นี่ครับพรานเต้ยก็เลยเอาแค่รูปมาให้เบิ่งนะครับ นี่ ก็ตั้งใจไว้ว่าสิ ย่างหอมๆนะครับกินกับแจ่วเฮานะครับก็เลย ว่าสิดังไฟก่อนนะครับนี่ตัวอยู่ทางในนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้อพี่น้องครับ นี่นะครับกำลังดังไฟเตรียมที่สิปิ้งหนูครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่า พอได้อยู่ได้กินนะครับบ่ถือว่าหมานนะครับมันขาดแต่ส่วนใหญ่พี่น้องขาดไปห้าหลังถอนไปอีกสองนะพี่น้องพรานเต้ยจนงึดอ่ะ คือบ่ขาดไปหาแล้วเพราะแต่เด็กหนูตัวเดียวนะตอนนั้นพรานเต้ยก็ปวดหัวเลยครับ นะก็คอยดังไฟเดี๋ยวสุมไฟขึ้นครับได้ฟืนไปขอพ่อใหญ่เลามานะครับ พอได้มาดังไฟปิ้งหนูแซ่บๆจักบาทครับผม บัดพอปิ้งแล้วแล้วพรานเต้ยก็บ่ได้ถ่ายคลิปก็ได้ถ่ายไว้แต่รูปส่ำนี้แหละพี่น้องครับนี่แหละครับจ้ำแจ่ว
หลังจากที่
กินกับอันนี้รอบเช้าครับผมมา
พักผ่อนครับผม เป็นเต่ามาเต็มแรกเป็นตัวนี้นะครับมันขึ้นกับเป็นตัวนึงนะเดี๋ยวปล่อยไป
เบิ่งรอบเช้าพรานเต้ยได้บักแอ้น้อยมาตัวนึงครับผมก็เลยว่าสิปล่อยมันครับ
ปล่อย เดี๋ยว
ก็โยนเลยพี่น้องพุ่นละไปอย่ามาถือบ่วงอย่างได้ถือตีไหลพร้อมครับผม
เดี๋ยว ขึ้นได้ขึ้นได้มันขาดนะครับ
ตีไหลพร้อม ฮะตามสัญชาตเอ่อตามอิหยังก็ตามกระเยิ่มนะครับสัญชาตญาณของมันมันนะมันตื่นมันหยังมันก็สิโดดดงเด้งดงเด้งกันนะยามมันแล่นมาติดบ่วงพรานเต้ยก็ไล่มันหนีซิ
หมายขาวกว่าครับ ตัวนี้ครับ ขึ้นซ้ำๆกันเลยเหลืองกับปล่อยที่ข้างเป็นแปลนข้ามดีกับประมาณขึ้นตัวนี้ก็
กับไม้นี่ครับผมถือลูกมัน ตัวหนึ่งสองตัวพี่น้องแต่ว่าอีกลูกอีกตัวหนึ่งมันตัวใหญ่กว่านี้เติบหนึ่งอยู่ครับพองามๆพอปิ้งแซ่บๆนี่แหละ
ใส่แล้วนะครับ อย่างนี้ครับผมถึงมือแล้ว
ตัดมาหม่องนี้ครับผมรอบเช้าหมานมาแล้วครับแต้ม
ขออนุญาตจัดการนะครับ
แต้มนี้เป็นถ้านับก็เป็นแต้มที่สี่ที่ห้าแล้วครับผมเมื่อคืนพรานเต้ยลอยไปยามได้อีกได้ได้ตื้มมาอีกตัวหนึ่งเป็นเป็นตัวที่สี่นะครับนี่ตัวที่ห้าของเฮาครับผม
งานนี้ครับผม
ถือว่าใหญ่ครับผมบักนี้บักใหญ่เลยล่ะนี่ก็นี่ก็เจ็ดขีดด้วยกันพี่น้องครับตัวใหญ่แฮงนะครับ สามตัวนะครับรุ่นไล่เลี่ยกันหมดเลยพี่น้องมีแต่เจ็ดขีดแปดขีดอะเจ็ดขีดบ่ถึงแปดดอกนะครับ นี่นี่ บักใหญ่อะพี่น้องใหญ่ดีขนมันหลอดเลยครับมันถืกน้ำมันคือยังมันหลอมนะครับมึงรองเท้าบูทเบอร์สิบเอ็ดโหลดครับนี่ นะครับ สูสีอ่ะ <laughs> ก็ถือว่าโอเคครับผมอ่ะหมานมาแล้วครับผมถัดมาอีกนี่ครับดินยาวๆเลยพี่น้องเพิ่นนี่บักใหญ่นะพรานเต้ยก็ยานมันขาดเด้อเด้อจองจิตจองใจสิจกเอาโทษตามมาไทยก็ อย่าเด้ออย่าขาดเด้อจับหางก่อนเลยพี่น้องนี่ครับเอา นี่บักนี่บักใหญ่ใหญ่อีหลีครับใหญ่แฮงครับผมถือหนูมีแต่ตัวจังซี่แหละพี่น้องพรานเต้ยว่าที่มันสิขาดไปที่มันสิถอนไปนะครับ จนเงืดอะพรานเต้ยบ่วงกระเทยถอนอะ บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นคือกันบ่แม่นว่าบ่เคยพ้อเคยพ้ออยู่ครับเทื่อหนึ่งนะครับก็บ่คิดว่ามันสิมาถอนอีกแล้วถอนจั่งซี้แล้วเทิงขาดพร้อมนะพี่น้องพรานเต้ยก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดครับผมอ่ะก็ตามสัญชาตญาณตามสภาพตามอันนี้ตามห้วยตามสัญชาตญาณบ่วะตามสภาพตามอันนี้มันแหละครับอีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นให้หมานก็มั่งมื้อคืนให้ตับไปตับหนึ่งบ่พี่น้องก็เออถือว่า เราก็แก้มือให้แล้วมั้งนี่ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบ พองามกับผมนี่ไหนมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ดิ้นงอกแงกงอกแงกอยู่ในหั่นล่ะหลังแรก หลังที่สองบ่พี่น้องที่ใส่นะครับ หลังนี้ก็ห้อยมันเที่ยวเข้าเที่ยวออกนี่ห้อยปูบ่จักพี่น้อง <laughs> ห้อยตีนปูก็หลายครับผมย่างข้ามลวดข้ามไปข้ามมาแต่มันมักติดบ่วงเนี่ยแต่ถ้าปูมันย่างข้ามบ่วงนะครับ นี่หลังนี้ก็นะครับเดี๋ยวพันเตยสิส่องให้เบิ่งอยู่ดิ้นงอกๆอยู่ข้างในแหละพวกงามๆนี่แหละครับพี่น้องใหญ่กว่าขวด อ่าน้ำซ้ำขวดน้ำขวดละสิบบาทนี่แหละครับประมาณนี้พรานเตยก็เอาอยู่ครับถ้ารุ่นนี้แต่ถ้าน้อยกว่านี้บ่เอาครับผมรุ่นเป็นขวดน้อยๆนี่ที่พรานเตยว่ามันขาดเมื่อคืนอยู่ข้างป่าหญ้าคานี่ครับ หมามันเอาไปพี่น้องครับนี่แหละเฉลยรอบเช้าครับผมหมามันเอาหมามันมายองคาบ่วงพรานเตยที่ว่าลวดมันจังๆนะครับลวดมันตึงผิดปกตินะครับ พรานเตยว่าพรานเตยก็ ปะถ้าคนเอาหรือว่า อ่าหรือว่ามันขาดมันหยังมันต้องเห็นแบบเป็นอีกแบบนึงแต่นี่มันลวดมันตึงครับบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเขากำลังออกฮวงครับออกฮวงหลายแล้วล่ะแทบจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม เหลือแค่ข้าวที่เขาเจ้าเฮ็ดทีหลังหมู่เนาะแบบเฮ็ดบ่ทันจั่งซี้ครับน้ำมันมาหรือว่าช่วงที่มัน ขาดอ่าน้ำมันขาดตอนนี่แหละครับ อ่านี่ครับไม้งามๆครับผมไม้ป่าหญ้าขนบวกบวกกับป่าหญ้าคางามๆเลยพี่น้องครับสำหรับเช้านี้ก็สรุปผลให้ฟังนะครับ อ่า ได้มาจักแต้มอะสามแต้มนะครับรวมกับมื้อคืนที่ได้มาอีกนะครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินได้เก็บกลับบ้านหกตัวอยู่พี่น้องครับบักใหญ่ๆนี่ก็ใหญ่เติบเด้อพี่น้องเห็นในรูปนะครับเห็นในกล่องก็ถือว่าใหญ่มื้อนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ โอ้ เบิ่งแต่ละตัวนะพี่น้องสามตัวข้างๆกันนี่ก็ใหญ่แบบใหญ่อีหลีอะใหญ่เบิ่งพรานเตยยกเบิ่งหนักตึงๆเลยพี่น้องโอ้ใหญ่คักครับถิ่มลงดังบัวพุ่นละนะครับซุ่มหมู่นี้ซุ่มซุ่มขาดซุ่มหมู่มันติดนะครับพรานเตยสิได้ซ่อมนะครับ ก็ถือว่าโอเคผ่านนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้กับลาพี่ลาน้องส่ำนี้ครับเว้าหลายยายห่างเว้าหลายเจ็บคอครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ